สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดจุดอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำการตรวจเช็คซ่อมนะครับ ไดร์เป่าผมมินิไดร์เป่าผมนะรุ่นพกพานะครับ เนี่ย รุ่นนี้นะครับไม่รู้ยี่ห้ออะไรครับ My อะไรเนี่ยฮีโร่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่เสียครับเพื่อนๆแต่มันมีอาการคือว่า ถ้าเกิดเราคว่ำหน้าอย่างนี้มันจะแรงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเงยหน้า มันจะเหมือนจะไม่หมุนนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมลองเสียบไฟให้ดูนะครับ นะครับ นี้จะแรงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ มันจะไม่แรงครับ เห็นไหมครับ เกิดจากอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาลื้อดูครับใครมีอาการแบบนี้นะครับลองทำตามดูนะครับ ก็ ข้อสันนิษฐานก็คิดว่า น่าจะเป็นที่ มอเตอร์นะครับ นะครับ เพราะว่าผมดูโครงสร้างของเขาแล้วอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมีเหมือนเป็นรอยรอยบุ๋มเข้าไปครับ นะ เนื่องจากว่า อาจจะเป็นที่เขาใช้นานนะครับแผ่นทำความร้อนมัน มันมีมันไม่มีฉนวน ครอบกันความร้อนเหมือนพวกแบรนด์เนมนะครับ แบรนด์เนมเวลาเขาใส่ ขดความร้อนนะครับเขาจะมี ฉนวนกันความร้อนให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับรุ่นธรรมดานี่จะไม่มีนะพอเราใช้ นานๆอย่างเงี้ยก็จะทำให้พลาสติกมัน เนี่ยเห็นไหมครับว่า ข้างในมันจะไม่มีปกติเขาจะต้องมีฉนวนกันความร้อนเพื่อที่จะไม่ให้ความร้อนมันโดนตัว body นะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะเขาก็เลยไม่ทำนะครับ เนี่ยโครงสร้างข้างในนะครับ ก็ไหลลื่นปกตินะครับ ไหลลื่นปกติเลยนะครับ แต่พอเวลาเราโยกเห็นไหมครับว่า เห็นไหมครับ พอเราโยก เราจะเห็นว่าการ มอเตอร์เขาเหมือนพอต่ำลงมาแล้วมันจะ ไม่แรงนะครับเดี๋ยวผมจะลองจับ จับอย่างนี้นะครับอย่างนี้ต้องระวังนะครับอันตรายนะครับ เพราะว่าเป็นไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะเดี๋ยวผมลองปรับเดี๋ยวลองแตะๆไฟลองดูนะครับ ไม่รู้เบอร์ไหนนะครับ แต่อีกทีนี้ นะครับว่ามันหมุนแค่นี้ฮะอันนี้น่าจะเป็นเบอร์สามครับแต่หมุนแค่นี้นะครับ มึกอ่ะทีนี้เป็นเบอร์ต่ำเบอร์ต่ำไม่ทำงานเลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะลองคว่ำหน้าดูนะครับว่า มันจะทำงานไหม นะครับ ปรากฏว่าทำงานนะครับ ทีนี้ โอ้ร้อนนะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอา น้ำมันหล่อลื่นนะครับ หยอดลงไปที่ บูชของเขานะครับว่ามันแห้งหรือเปล่านะครับ พอมันตกลงมาแล้วมัน ทำไมถึงไม่ทำงานนะครับ นะ เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวใบพัดออกก่อน นี่ฮะ จะมีบูชตรงนี้นะครับก็จะมีบูช หน้าหลังนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ครับเพื่อนๆครับ น้ำมันตัวนี้เป็นโซเน็กนะครับ นี่ผมฉีดใส่อย่างนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราจะมาฉีด เข้าไปนี่เลยมันบางทีมันจะแรงไปนะครับ จะแรงไปนะครับ พวกนี้ ขดลวดมันร้อนพอมันร้อนนะครับมันก็จะ ทำให้บูทมันแห้งนะครับซึ่งผมก็ เคยบอกไปหลายๆเคสแล้วนะครับใน การซ่อมไดร์เป่าผมนะครับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่องของผมอยู่ก็จะรู้นะครับเทคนิคนะครับ แต่ตัวนี้เบื้องต้นเราลองอย่างนี้ดูก่อนนะครับว่ามันจะหายหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่หายเดี๋ยวจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตามสเต็ปนะครับ นะครับก็ หยดลงไป ที่บูทหน้าหลังนะครับ เอาครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผม เอาโซเน็ก หยอดที่ บูทเสร็จแล้วนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตอนนี้ผมก็ใส่ใบพัดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเทสลองดูนะครับ นะครับ ทีนี้เราจะมาหงายลองดูนะครับ จังหวะที่หงายนี่ผมจะ สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าบูทของเขา หลุดลงมา น่าจะประมาณสัก เกือบเซนนะครับ พอหลุดลงมาแล้วทำให้มอเตอร์กับแกนในมัน มันไม่ได้รอบเลยนะครับมันก็เลยจะทำให้ช้านะครับ แต่ก็ ตอนนี้ผม เอาน้ำมันลงไปมันก็ช่วยได้ครับแต่ว่าก็ยังไม่ไม่แรงบางจังหวะไม่ได้แล้วครับตอนนี้ เมื่อกี้ยังได้นะครับ เห็นไหมครับ พอกลับด้านนะครับ เนี่ยบูทมันตกลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ บูทมันตกลงไปหน่อยหนึ่ง จะเบานะครับ คิดว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์ครับ นะ คิดว่าต้องเปลี่ยนมอเตอร์แล้วครับตัวนี้ โอเคก็มาดู ขั้นตอน เปลี่ยนมอเตอร์กันนะครับ ตัวนี้ก็จะดันลงไปเลยครับ นี่ครับ <coughs> นี่นะครับมอเตอร์นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเชื่อมมอเตอร์ออกนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่า บวกลบมันอยู่ฝั่งไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ บวกอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ mark ด้านบวกไว้ก่อนนะครับ นะฮะ ด้านนี้เป็นบวกนะครับ นี่นะ บวกนะครับ ด้านลบเราก็ไม่ต้อง mark ครับ เดี๋ยวเราก็จะ เชื่อมแล้วก็ ไปเอามอเตอร์ตัวใหม่มาเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมลองไปหาหามอเตอร์ จากพวก ของเล่นน่าจะได้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นมอเตอร์ ห้าโวลต์หรือสิบสองโวลต์นะเดี๋ยวผมจะลองวัด วัดไฟดูอีกทีหนึ่งเนี่ยจะบอกนะครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราฉีดโซเนกไปนะครับมันปรากฏว่ามัน บูทมันสึกมันหลุดเข้าไปข้างในนะครับก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่า เนี่ย มันดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็คงต้องเปลี่ยนมอเตอร์อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆนะ มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ mark บวกลบไว้แล้วนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ ก็ลบอยู่ฝั่งนี้นะครับบวกอยู่ฝั่งนี้ลบผมไม่ได้ mark นะครับ mark แค่บวกอย่างเดียว มอเตอร์ผมไปหาแล้วนะครับก็เนี่ย ไม่ได้เป็นมอเตอร์กลมๆเหมือนเขานะครับ นี่นะครับ ก็แกะมาจาก พัดลมมือถือนะครับเพื่อนๆนะ ก็น่าจะเป็นมอเตอร์ประมาณสักห้าโวลต์ได้นะครับนี่ครับ คิดว่าน่าจะใส่กันได้นะครับ ของเขาเป็นกลมนะแต่ของผมไม่มันไม่กลมนะครับ นี่ฮะ อาจจะเก่าหน่อยครับ ผมลืมไปว่าผมต้องวัดก่อนว่า มอเตอร์มันเสียหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ นี่ฮะมอเตอร์ไม่เสียนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเชื่อม เอาตัวนี้ออกก่อนครับ ฝั่งนี้หลุดไปละ <laughs> บิดไปบิดมาอย่างว่าครับหลุด ทีนี้เราก็มาเชื่อม ตรงนี้ก็จะมีบวกลบบอกอยู่แล้วนะครับ เล็กๆนะครับ นี่ฮะด้านนี้เป็นบวกครับ นี่ฮะด้านนี้เป็นบวกนะฮะ เดี๋ยวผมเอาปากกามาร์กไว้ก่อน นี่ฮะบวกครับ ด้านนี้เป็นบวกแล้วเราก็มาร์กไว้อยู่แล้วครับว่าด้านนี้เป็นบวกนะครับ ก็ทำการเชื่อมเลยครับ ก็ หาอะไรที่มันไม่ต้องซื้อไม่ต้องลงทุนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่ไม่คุ้มครับ บางทีเรามีพวกพัดลมมือถืออยู่บางทีก็มีประโยชน์นะครับ อย่างที่ผมซ่อมหลายๆอย่างหลายๆเคสนะครับผมก็ เอาอะไหล่ของพัดลมมือถือนี่มาใช้ประโยชน์ได้เยอะทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับ ใครที่ติดตามช่องของผมนะครับก็จะรู้ว่า พัดลมมือถือ มีประโยชน์อย่าง มากนะครับ ที่อาจจะ มองลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็คือแค่ เชื่อมบวกลบนะครับเพื่อนๆนะ แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าลวดมันแข็งนะครับผมต้องดัดนิดนึงนะครับ ลวดของเขาแข็งจริงๆครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับก็จัดให้เข้าตำแหน่งนะครับเพื่อนๆนะ จัดให้เข้าตำแหน่ง หลุด รีบไปหน่อยนะครับ ที่ตะกั่วยัง ไม่แห้งดีนะฮะ เนี่ยหลุดอีกแล้วครับ ใส่ต้องจี้พอกเยอะหน่อย อันนี้ครับก็เชื่อมเสร็จแล้วก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับนะครับ อย่าให้ ขาของตัว R นะครับโดน body นะครับ นะฮะปรับยังไงก็ได้ครับอย่าให้ขาโดน ตัว body ของ มอเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test ดูนะครับ เดี๋ยวผมเสียบไปตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม นะครับ นี่ผมไม่ได้เสียบนานนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใส่พัดลมนะครับเพราะว่า หดความร้อนมันจะร้อนนะครับเนี่ยร้อนมากเลยนะครับ ก็คงจะ เสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะ ไปไหนแล้วล่ะโครงสร้างของผม ประกอบใส่ body ของเขาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดิมทีมันจะเป็นกลมๆนะมันจะเข้าเต็ม body นะครับ อันนี้ก็อาจจะ เข้าไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่ให้มัน กึ่งกลางนะครับ นี่นะครับเราจับ ให้มันกึ่งกลางนะครับเพื่อใบพัดมันจะได้อยู่ในศูนย์ของเขานะครับ ผมจะหยอด กาวร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า ของผมมอเตอร์มัน คนละตัวกันนะครับเป็นมอเตอร์เหลี่ยมนะครับของเขาเป็นมอเตอร์กลมครับ โอเคน่าจะได้แล้วครับ ทีนี้ก็จะ ประกอบลง เราจะมา test กันดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลืมไปว่าต้องใส่ใบพัดก่อนครับ เพราะว่าไม่งั้นไม่มีจุด จุดที่เราจะกด นี่ครับ ลองทีนึงสิ นะ เริ่มแรงแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรา ดี ไอ วาย นะครับ จากมอเตอร์ จากมอเตอร์ พัดลมมือถือนะครับ มาใส่ไดร์เป่าผมนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอ๊ะ ทำไมสายไม่ถึง มันสายจะ แลสั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมแก้ไขสายแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ผม ได้ต่อสายตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เมื่อกี้สายมันสั้นไปนะครับ เพราะว่าตำแหน่งของมอเตอร์มันต่างกันนะครับ สายเลยไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับ ทีแรกนึกว่า ใส่น้ำมันที่บูชมอเตอร์ก็จะหายนะครับ เป็นสันนิษฐานนะครับ แต่ทีนี้มัน บูชมันสึกแล้วมันก็ตกลงมานะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ทำให้ พอเราคว่ำหน้าแล้วมันก็จะไม่แรงนะ พอหงายหน้ามันก็ แรงอย่างเงี้ยครับ สวิตช์ไม่เกี่ยว กี้ก็ลืมเทสสวิตช์ รีบไปหน่อย ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มอเตอร์พัดลม มือถือนะครับ นะครับ ความหงายยังไง นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองครับ ครับ นี่คือเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ นี่คือมอเตอร์เดิมๆของเขานะครับ มันก็ยังใช้ได้นะครับ นะ ยังใช้ได้แล้วเอาไปใช้ อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ประยุกต์เป็นมอเตอร์ไล่แมลงวันนะครับ เพราะว่าแมลงวันเราจะคว่ำมอเตอร์ไว้อย่างนี้ตลอด เราจะไม่หงายใช่ไหมครับ มันก็ยังใช้ได้นะครับ <coughs> นี่ครับ สำหรับเพื่อนๆที่มี ไดร์เป่าผมแล้วไดร์เป่าผมไม่หมุนนะครับ ก็คือ วัดตัว อาร์ แล้วไม่เสียนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์ครับ ใช้มอเตอร์ห้าโวลต์ก็ได้เหมือนผมนะครับ มอเตอร์ ของพัดลม มือถือเล็กๆนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือผมแกะจาก ตัวนี้มานะครับเนี่ยเหลือแต่ใบนะฮะอยู่ข้างในนะครับ นะ ก็เอามาใส่ในนี้นะครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์นะครับ ใช้ได้แรงด้วยครับนะฮะ เป่าลมแรงนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนลองทำตามดูนะครับ เนี่ย มีประโยชน์ครับ ชอบกดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับ ขอบคุณมากครับ